สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้า แกงนี้หยังยายแก้วอะติ แกงส้มดอกแคใส่ผักบุ้งจ้าใส่มะละกอสามกษัตริย์ แล้วก็อันนี้ ลาบปลาดุกคือเก่าจ้า แล้วก็มีกวางตุ้ง แล้วก็มาอันหยังนะกระเทียม แล้วก็มีมะละ มะละมะละขม แล้วก็มีมะเขือ มะเขือมาเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็มีอหย่างน้อที่พิเศษที่สุดคืออัน ห่อข้าวต้มลูกโยนจ้ะโอ้ยบ่เห็น ห่อข้าวต้มลูกโยนไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะมันจังเห็นเอา มาจวดจวดน้ำกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า จวดอีหยังก่อนล่ะแกงส้มดอกแคเอาใส่มือก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไผกินน้ำอีแก้วดอก อีแก้วกินผู้เดียวจ้า อืม มา แซ่บคือเก่า อืม ขอจับอันนี้ก่อน อืม ขยับโต๊ะเดี๋ยวมูเจ้าจะไปเห็นอืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อฮะกิน กินเลยจ้าอืม แกงส้มผักแคใส่ผักบุ้ง แล้วก็มีมะละกอสุก มะละกอเฮิมมาพี่น้อง อืม อร่อย <laughs> อืม กินอะไรก็อร่อยเบิดเลยจะแก้วอ่ะ อืม อืม ลาบปลาดุกเอา กระเทียมคุยคุยลงไปเลยอืม ปื๊ดนะกูล่ะบูว่ะ มามามา อืม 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 แล้วก็ มะละขม อืมตุ้ยลงไปเลยเอา ตุ้ย อืม ต้องกินครึ่งเดียว อย่ากินหมด ขม ขมตายว่าเอาเรื่องแล้วก็ บางทีกั้งก็บ่เบิดแต่พี่น้อง บางที สับกั้งก็บ่เบิด ก็ต้องขายออกมา อืม ว่ะ อืม อืม กินมือคือเก่า อืม กระเทียม อืม เจ๊แก้วคือบ่ใส่ซ้อนมาดิ ก็กินผู้เดียวแม่พี่น้อง คอยกินผู้เดียวเขาก็กินไปยังไง อืม อือหือ อร่อยเลิศ <laughs> มันนี่คือบ่หน้าแดงวะข่อยอ่ะเออตาข่อยคือบ่แดงวะ เจ้าตาข่อยสีแดงเด้อพี่น้องอืม มันนี่ตาข่อยบ่แดง น่ะ อืมถึงว่า อืม ข่อยเคยข่อยเขียนตาสีม่วงเออแมนแมนแมนข่อยเขียนตาสีม่วง มันก็เลยบ่แดง ที่หลังบ่บ่มักแล้วข่อยมักสีแดงแดงนั่นแหละ อืมสีอันนั้นก็บ่บ่มีจ้าพี่น้องสีแมลงทับ สีเขียวอะ สีเขียวแมลงทับยายแก้วก็ชอบเด้ หาบ่พ่อ อืม อืม อร่อยกระเทียม ข้าว กินมือแล้วพี่น้องอืมย้อยแล้วน่ะถ้าจะแก้วไม่ลองนี่นะ มันก็ย้อยจากทาง มะระขี้นก อืมข่อยเผ็ด เผ็ดกระเทียม อืมเอา ตุ้ยตุ้ย หวะ อืม อืม อืมกระเทียมตุ้ยต่ออีก อืม อืมเลิศ อืม เลิศเลิศเลิศ <laughs> กินข้าวกับน้ำพริก ก็กินข้าวกับน้ำปลาอืมว้าว มะหลังกังใกล้ เนาะ มะหลังกังใกล้ก็แปลว่าอะไรวะเตี้ย พูดไปทั่วไปที่ <laughs> พูดไปทั่วไปที่ ว่าเจ้าของเนี่ยพี่น้องเขาคอยอ่ะ อืม อืม พูดเองตอบเอง น่ะ เขาเรียก พูดไปทั่วไปที่ หาหายังหาสาระไม่เจอ หาสาระบ่เจอโอ้ยว่ะข่อย ว่ะ เอ้ยดอกแคจุๆเลยพี่น้องโบ้ยว่ะ อืม อืม ดอกแค อืม อันนั้น เป็นยังคือบ่กินมดหน่วยวะดิ โอ้ยอย่าแก้วจกอันนั้นมันออกจกเม็ด จกเม็ดมันออกเด้อพี่น้อง ปากเม็ดมันใหญ่เนาะพูดอ่ะเห็นบ่เจ้าเห็นเม็ดมันบ่ เม็ดมันใหญ่โคลเคเลเนาะฮะ อือ เบ้ยว่ะ เป็นอย่างน้อ จะกินจุจุบ่ได้จักเที่ยเนาะอืม ว่ะ กินเนื้อจุจุเลยเอา ยกอีกแล้วสามสิบสองรอบ ก่อนจะคุย พี่คุยคำใหญ่ๆตุยๆเลยเอา อืม อืม ลาบปลาดุก อืม ตะกุยมันขึ้นก่อน ตะกุยมันขึ้นก่อนไปน้องอืมคอยหัวรอด เจ้าบ่เห็น ผักติดฟันข่อยอยู่ตีเนี่ย เพื่อ กวางตุ้ง กวางตุ้งกวางตั้ง โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่โอ้ยว่ะ จวดจวดเลย อืม อืม อืมเออ เดี๋ยวแกถอยออกมาหน่อยนึง ถูกแล้วแหละ สลอสแลนั่งติด หน้าจอโทรศัพท์หลาย อืม อืม ห่อข้าวต้มลูกโยน อืม เจ๊แก้วมักกินนะพี่น้องอันกระเทียม แล้วก็ตุ้ยเข้าไปกับกับลาบปลา อืม อืม เข้าจักหน่อยกัน เจ๊แก้วกินมื้อนึงสองก้อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินหลายอยู่นะ วันนี้ว่ากินมื้อเที่ยงมื้อเย็นไม่กิน ยายแก้วกินข้าวสองเวลา เช้ากับเที่ยง อืม โอ้ย แซ่บ เผ็ดกระเทียมอีกต่างหากโอ้หน่อย อืม สดน้ำ อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม น่ะ ว้าดู อืม แกงส้มดอกแคนี่จะแก้วกินหลายทีแล้วพี่น้องปีนี้นะ ปีนี้กินหลายทีแล้ว โอ้ย โอ้ยเผ็ดกระเทียม กินอันนี้ก่อน ห่อข้าวต้มลูกโยนจ้ะ เนี่ย ห่อข้าวต้มลูกโยน ซื้อให้ หลานน้อย ซื้อให้หลานน้อยหลานน้อยมัก มันมักกิน เห็นป่ะอืม อืม <laughs> ยายมันก็มักกินด้วย <laughs> อ้างหลานน้อย <laughs> อืม เพิ่นเว้าซ่า อืม ก็จะเว้าได้กินข้าวกันนะอันนี้เพิ่นเว้าซ่าพี่น้องข่อยบ่ทันใจข่อยข่อยเว้ามันก็เลยกลายเป็นตะคอกบ่แม่นตะคอกหลานเด้อจ้ะยายแก้วขอโทษเด้อพี่น้อง ยายแก้วบ่ตะคอกหลานดอก ยายแก้วว่าหลานเออคุยตาแหมยายแก้วก็เว้าออกก่อนเลย อืม ไปก่อนจ้ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายฝากเงินด้วยจ้า ฝากช่องเก้วตาพากิน Channel กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ในเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย